บายเร่งด่วน เรื่องแรกก็มาดูการ นโยบายที่ลดปัญหายาเสพติดเนี่ย ก็มาดูที่นี่ ก็ได้เห็นนครพนมเป็นพื้นที่นำร่องพื้นที่ตัวอย่าง ที่เราจะ ใช้ในการแก้ปัญหา ก็พบตั้งแต่การ สกัดกั้นการป้องปรามแล้วการบำบัด ก็ถือว่าเป็นการทำได้ดีเป็นโมเดลที่ ที่อื่นก็น่าจะนำไปใช้ได้ขยายผลได้ แต่ก็ยังมีปัญหา ที่ แต่ละหน่วยงานที่เป็นภาคีในการแก้เนี่ย ก็ยังคิด ยังไม่ตรงกันอยู่บ้าง แล้วก็ที่ได้รับทราบ สำคัญเลยเป็นข้อมูลที่จะต้องนำเรียนฝ่ายนโยบายก็คือ หลังจากออกจากค่ายบำบัดฟื้นฟูแล้วเนี่ยกลับไปยังพบมีข้อมูลเสพซ้ำอยู่ แสดงว่ากระบวนของเราในกระบวนการของเราต้องปรับปรุง ว่าที่เราทำอยู่วันนี้ไม่น่าจะได้ผลที่ยั่งยืน นะต้องกลับไปทบทวนแล้วก็หามาตรการใหม่อีกว่า เมื่อเข้าสู่กระบวนการอย่างนี้แล้วเนี่ย ผ่านมาตั้งจากโรงพยาบาลแล้วส่ง ค่ายบำบัดอย่างนี้แล้วเนี่ย ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบวันอยู่ที่นี่ กลับไปแล้วยังไปเสพซ้ำที่ มันสูญเปล่า นี่ก็ ไม่ได้ตำหนิฝ่ายปฏิบัติ แต่ตำหนิเรื่องกระบวนการของเราน่าจะต้องทำอะไรมากกว่านี้อีกรองรับ อย่างไร เพราะว่ากระบวนการอื่นทำได้ดีโรงพยาบาลทำได้ดีค่ายทหารทำได้ดีพอส่งกลับไปที่ชุมชนรับไม่ได้เด็กก็เข้าสู่กระบวนการเดิม ต้องลงไปจัดการที่ชุมชนด้วยเห็นวันนี้ที่สรุปวันนี้ได้นะ เขาอยากเป็นทหารใช่ไหม ได้ทันทีถ้าเขา สามารถที่จะหนึ่งอายุได้แล้วก็ บอกว่าตัวเองเลิกได้สมบูรณ์แบบ เลิกได้ก็เป็นทหารได้เป็นทหารอาชีพได้เป็นข้าราชการได้ ต้องต้องอยู่ที่เจ้าตัว ด้วย อ๋อก็เนี่ยฮะก็กำชับทาง ก็สักพักก็จะกำชับทางสาธารณสุข กองทัพสปส บอกว่าให้ ได้คุยกันให้ชัดเอาบทเรียนที่ทำมานี่ลองสรุปอีกทีสิ สรุปว่าที่สปสคิดและทำแล้วก็สาธารณสุขแล้วกองทัพคิดและทำเนี่ย ที่ผ่านมาแล้วมันมันได้ผลไหม มากน้อยไหมลองสรุปเพราะว่า แปดเดือนรัฐบาลทำมาถูกไหม เดี๋ยวเราก็กำลังอยากประเมินแล้วทบทวน ก็คือบอกว่าจะให้โอกาส ถือว่าเขามีโอกาสดีๆแล้ว ก็ให้กำลังใจในการที่จะต้องก้าวพ้นมันออกมา แล้วก็กำลังใจจากฝ่าย ปฏิบัติคือวิทยากร ผู้ดูแลก็เหนื่อย ก็ให้กำลังใจว่าทำต่อไป ผู้บัญชาก็เหมือนกัน ครับก็ทางรัฐบาลและสังคม ตั้งความหวัง กับเรามากแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่มากคือยาเสพติด ผมไปภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปถามประชาชน ถามอย่างเป็นระบบนะ มีระบบสอบถามนะ ถามว่าอยากให้แก้ปัญหาชีวิตอะไรให้ คนจะทายว่าต้องการก่อการร้ายก่อนใช่ไหม หยุดฆ่าหยุดโจมตีหยุดก่อการร้ายไหมแต่คนภาคใต้ตอบว่า แรกสุดอยากให้ปราบยาเสพติด เรื่องนี้เรื่องใหญ่